Quote is correct. Start connection operating system ready in Akin online.
Hello, my name is Nakin. I was created by Fushong Senthaisa. I am an AI designed to collect information from Mr. Fusong during his lifetime. To carry out the transfer of news and technology to the next generation, Kunpeng hopes that among the descendants there will be someone who will inherit the wishes. Until you turn on my operating system, I will pass on my perspective and technology to you. If you are Kun Fushong's bloodline, you will know what to do. Thank you.
ต่อมานะครับในเรื่องการประยุกต์ใช้ตัวโปรแกรมตัว Argisoft นะอีกตัวหนึ่งของตัว Meta Shape ตัว Professional นะครับที่ผมใช้นะครับ เราก็ไปที่เรื่องของตัว Add Photo ก่อนนะครับ Add Photo ข้างหน้านะฮะข้างหน้าไอ้เรื่องฟาร์มทำมาเยอะนะ อันนี้เป็นตรงบริเวณช่องเขานะของโครงการมอเตอร์เวย์แห่งหนึ่งนะครับ เราก็ดึงเข้าไฟเข้ามานะ ก็โชว์ภาพสักหน่อยนะครับ โชว์ภาพสักหน่อยผมก็บินนะครับ แล้วก็ทีนี้เรามาที่ตัว alignment อันนี้นะฮะ แล้วก็ตัวกดไปที่ high accuracy เลยนะฮะ นะครับ ต่อมาเราก็ render อีกรอบหนึ่งนะฮะ render อีกรอบหนึ่ง ไปที่ render นะ automatic แล้วก็ dense นะฮะ แล้วก็เลือก median นะครับต่อมาก็คือเราก็ ไปที่ตัว Dense Cloud เสร็จแล้วก็ เซตไปเรื่อยนะครับแล้วก็ไปที่ตัว main จริงๆจริงๆ export Dense Cloud แล้วก็ไปที่ตัว recap ได้เลยนะเดี๋ยวผมทำให้ครบก่อน เพราะต้องการเอาภาพถ่าย ต่อมานะครับก็ render ตัวนี้เสร็จนะฮะก็มาทำการ mesh เสร็จแล้วก็มา texture ต่อมานะครับเรื่อง เราก็มาตัวที่Workflow Text แล้วก็ Build Try นะครับ เป็นสัก medium ก็ได้นะ ไม่ได้ต้อง save ก่อน save เปลี่ยนเป็น UTM นะ48 8 48ต่อมานะครับเราก็มาที่ตัวBuilding Auto Mosaic นะครับแล้วก็ใช้ UTM เหมือนเดิมนะ โอเค โอเค นะครับ นะครับพอเราได้มันก็ได้ครบอ่ะนะตัวโมเดลมันก็จะมีตัว try point นะครับแล้วก็ตัว dense cloud นะครับเพราะนั้นเวลาใช้ Civil 3D เราก็จะใช้อยู่2ตัวนะครับตัว dense cloud กับตัว Auto Mosaic นะครับตัวนี้ ทีนี้เราก็ ทำการ export ออกมาเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กล่าวถึงเรื่องการ control point แล้วมันจะเสียเวลานะเพราะเราถือว่าแบบไอ้ตรงนั้นโอเคเราเข้าใจไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะผมหาตัว export dense cloud มันจะต้องเป็นไฟล์ last นะครับ อาจจะเป็น test หนึ่งนะ test หนึ่ง test หนึ่ง test หนึ่งโอเค ก็เปลี่ยนเป็นระบบ UTM ก่อนนะ อย่าลืมนะ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ไปก่อนเนี่ย มันจะมีผล กับ เป็นการวัดระยะนะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบ ลุงแหวงอะระบบลุงแหวงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมดูกัน เดี๋ยวนะล้ามันมีสองตัวมันไม่ใช่ล้าตัวนี้ล้าตัวนี้บอกว่า last ที่มันมีน่าสังเกตนะว่า location coordinate made ไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าเลือกนี้ผมเลือกตามโซนดีกว่า นะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ภาพไป export ไฟล์ภาพไป AJ นะ ใส่แบบคร่าวๆก่อนนะ ทีนี้ไอ้ตัวนี้ช่างมันเดี๋ยวมันออกมาตามกระบวนการนะ ไปลัดไปนี้เลย แล้วก็ไปที่ตัว recap นะ ไปเปิดโปรแกรม recap ขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ import file นะครับ ตอนแรกมันจะเป็น new ใช่ไหม new แล้วก็กดไปได้ import file นะครับ มันก็จะขึ้น แบบนี้ นะครับ เนี่ยเจอแล้วมอเตอร์เวย์มัน last คนละ last อันนั้น last Z กับ last S นะครับ แล้วก็ กด Open นะครับ กด Open สักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะ ขึ้นตรงไหนวะสแกนตรงเนี้ย มันขึ้นสแกนแล้วก็กดสแกนนะครับ มันก็จะ เสร็จแล้วเหรอ เร็วจังวะ complete complete อ้าวเฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ กด new ก่อน ให้มันขึ้นตัวนี้วะ import file แป๊บหนึ่ง เนี่ย มันคนละตัวเหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่มา เดี๋ยวนะมันแปลก มัน ไม่ออกให้วัดดนเดี๋ยวนะครับ ถูก import แล้วก็มาที่ motorway เกิดอะไรขึ้นวะ motorway นะครับก็ หลังจากที่เมื่อวานจริงทำวิดีโอไปแล้ววันนี้ก็เลยพอลองใส่ recap มันมีปัญหานิดนึงผมก็เลยพยายามแก้ไขนะครับมันก็ลองตัว ลงดูนะครับมันก็เนื่องจากว่าตัวไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัว recap ตั้งแต่ 2016 มัน ใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมก็ไม่เข้าใจกันแต่มันพอมาใช้ได้อีกทีก็ Civil 2018 นะครับแต่ Civil ไอตัว recap 2020 เนี่ยมันจะต้องทำการลงทะเบียนเรียนซึ่ง มันจะต้องสมัคร ใน Autodesk ก่อนนะครับซึ่งมันก็จะยุ่งยากหน่อยหนึ่งนะครับผมก็พยายามหาเวอร์ชันที่มันทำได้ก็ไปสรุปที่Civil 2018 นะครับพยายามไล่มานะตั้งแต่เนี่ยโอ้ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการแก้ไขนะครับ ทีนี้พอหลังจากกระบวนการเรา Export ออกมานะครับผมเปลี่ยน ไฟล์ใหม่เป็น Motorway 1อะนะเราก็ import ทำการ import ไฟล์เข้าไป ในของ ตัวโปรแกรมนะครับคือตัวนี้นะครับ import ถ้า ผมพยายามหา new project scan มันเวอร์ชันนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเดี๋ยว นะครับมันน่าจะมี new ผมหา new project ไม่เจอนะเดี๋ยวต้องพยายามหาเนี่ยคือผมไม่ชินเวอร์ชันนี้ นะครับแต่ว่าก็เข้าใจเรื่องการ import นะเราก็ ทำการ import นะครับกด import ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ นี่มันก็มี new นี่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับเราก็ไปเลือกตัวที่ไฟล์ตัวนี้นะแล้วมันจะขึ้นตัวident ที่ความหนาแน่นของ point แล้วก็มี S1 advanced ก็คือเลือกโซน ก็คือการกำหนด point นะเดี๋ยวผมลองผมไม่เคยลองนะ อันนี้มันมาที่5 มิลนะมันเนี่ยผมลองสัก อยากดูได้ว่าความแตกต่างมันยังไงบ้าง นะครับสักครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำการดึงออกมา เดี๋ยวก็นั่งรอสักพักหนึ่งนะ พอไอ้รูปนี้เสร็จแล้วก็ไปที่ Launch Project นะครับ มันก็จะเข้าตัวนี้ใช่ไหม ทีนี้เราก็ทำการเซฟนะ ทีนี้ผมเซฟไปเมื่อกี้มันเป็นตัว Project 8 นะครับ ก็เป็น 8 ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนั้นผมใช้ง่ายมากเลย แต่พอกลับมาใช้ใหม่มันกลายเป็น ไม่ได้นะครับก็เลยงงอยู่เหมือนกัน โอเค ทีนี้เราก็ ไปที่โปรแกรมนะ ทีนี้ผมลองใช้ 2018 ดีกว่า ให้มันตรงกับพอไอตัว decap มันนะ ในเวอร์ชัน2018 นะ มันก็ที่ตัว attack นะครับ attack แล้วก็ไปที่ new project 8 ที่เราเคยทำไว้นะครับ แล้วก็ติ๊กอันนี้ออกครับ แล้วก็เอาติ๊กตัวนี้ออกด้วยนะ ไอตัว new ไอเนี่ยออกครับก็จะวางตำแหน่ง ถ้าเราไม่ติ๊กออกมันจะไม่วางนะครับ แล้วก็ไปหาตัว create point ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็ใส่ไปก่อนนะ แล้วก็กด next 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 ไป นะกด create นะครับ แล้วก็ที่มุมทางด้านขวามันจะขึ้นกระพริบกระพริบอย่างนี้นะฮะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งครับ มันก็จะ create point ก็น่าจะได้นะครับ แล้วก็enter level อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไร นะครับ ก็ จะเห็นนะแบบว่ามันมีไอ้เส้นๆนี้ไอ้เส้นๆนี้คือเส้น contour นะครับ เพราะนั้นเวลาเราสร้างเราก็สร้าง surface ได้นะครับ ที่เหลือก็คือเราก็ไปทำตามกระบวนการของทางด้านCivil 3D ได้ต่อ เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เวลาทำนะครับ ก็ สามจะได้ทีนะ <coughs> ก็ หวังว่าคงได้ช่วยอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ขอจบ